พาไปดูความคืบหน้าในคดีความของอดีตผู้กำกับโจ้แห่งเมืองนครสวรรค์เนี่ยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยถูก เอ่อจำคุกอยู่ที่เรือนจำเนี่ยนะครับ โดยชดใช้กรรมที่ตนเองเนี่ยก่อนะครับเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าครับปรากฏว่ามีเหยื่อนะครับที่เคยถูกอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยทำร้ายร่างกายครับคล้ายๆเคสของนายมาวินเหยื่ออดีตผู้กำกับโจ้ที่นครสวรรค์เนี่ยนะครับซึ่งบุคคลคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยครับและอาศัยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยถูกอุ้มครับและไปทำร้ายร่างกายที่เซฟเฮาส์นะครับนี่ครับเมื่อวานนี้ที่กองบังคับการปราบปรามเนี่ยครับนายวิหาแสนชนชนะอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกครับและก็เป็นนักกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนนะครับของกองบังคับการปราบปรามเพื่อให้ดำเนินคดีกับอดีตผู้กำกับโจ้พันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลนะครับเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกครับในความผิดฐานทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวและทำให้บุคคลอื่นเนี่ยได้รับโทษทางอาญานะครับหลังจากที่ตนเองเคยถูกอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยอุ้มไปกักขังทำร้ายร่างกาย เมื่อประมาณเดือนสิงหาคมปีหกสามนะครับในระหว่างที่นายเวหาเนี่ยกำลังจัดกิจกรรมการชุมนุมพิษณุโลกคนกล้าไม่ก้มหน้าให้เผด็จการเนี่ยนะครับปรากฏว่านายเวหาเนี่ยเปิดเผยว่าวันที่เก้าสิงหาคมเนี่ยตนเองเตรียมจัดกิจกรรมชุมนุมครับพิษณุโลกคนกล้าไม่ก้มหน้าเผด็จการอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำน่านเนี่ยครับในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ มีกลุ่มชายฉกรรจ์นำนำตนเองฉุดกระชากลากขึ้นรถครับและใช้ถุงผ้าเนี่ยคลุมหัว พาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งครับมีโดยการจับตนไปครั้งนั้นเนี่ยทำให้การชุมนุมในวันนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดขึ้นได้นะครับตามที่มีการตั้งใจแล้วก็มีเพียงนิสิตจากมหาวิทยาลัยนเรศวรพร้อมกับผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยเดินหน้าจัดกิจกรรมกันต่อ ทั้งนี้ในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวครับตนเองถูกทำร้ายร่างกายครับถูกซ้อมครับการถูกชกต่อยที่บริเวณใบหน้าเตะที่หน้าอกครับและกระทืบด้วยเท้าตามอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยนะครับก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวเนี่ยจะนำตนเองมาทิ้งที่จุดเดิมคือบริเวณริมแม่น้ำน่านเนี่ยนะครับเนี่ยครับหลังจากที่ตนเองกลับมาก็ได้มีการโพสต์เรื่องราวลงทางสื่อออนไลน์ครับว่าถูก ชายฉกรรจ์เนี่ยคุกคามซึ่งตนเองไม่ทราบว่าคือบุคคลใดที่รุมทำร้ายและ จำหน้าได้แค่จำได้แค่หน้านะครับว่าใครที่ทำร้ายร่างกายตนเองบ้างต่อมาสิบสามสิงหาคมครับตำรวจมาค้นที่บ้านพักครับก่อนที่จะจับกุมตนเองครับพอถูกจับมาที่ห้องสืบสวนเนี่ยอยู่ภายนอกอาคารสภ.เมืองพิษณุโลกด้วยนะครับแล้วก็มีการแถลงข่าวใหญ่โตครับว่าตนเองเนี่ยถูกจับกุมในฐานความผิดปล่อยเฟคนิวเรื่องการอุ้มแกนนำจัดกิจกรรมทั้งและก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาตามความผิดอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับบวกกับพรบคอมพิวเตอร์ก่อนที่จะถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับต่อมาวันที่เก้าพฤศจิกายนหกสามอัยการจังหวัดพิษณุโลกสั่งไม่ฟ้องครับกระทั่งเวลาผ่านไปนะครับยี่สิบสามตุลาคมหกสี่ หนึ่งปีผ่านไปตนเองร่วมกิจกรรมของ Amnesty อยู่นะครับมีผู้แจ้งกับตนเองนะครับว่าคนที่อุ้มตนเองในวันนั้นเนี่ยคือผู้กำกับโจ้จากนั้นตนเองจึงเช็คข่าวสารผ่านสื่อและพบว่า ผู้กำกับโจ้เนี่ยคือบุคคลที่มีใบหน้าคล้ายกับ ตอนนายตำรวจที่เคยทำร้ายตนเองเมื่อปีที่แล้วจริงเนี่ยครับ ตรวจสอบย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณสิงหาคมปีที่แล้วนะครับพบว่าพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลหรือผู้กำกับโจ้เนี่ยเคยอยู่ในชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดพิษณุโลกจริงครับแล้วก็ เนี่ยเดินทางมาที่กองปราบปรามเพื่อจะร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับดำเนินคดีกับอดีตผู้กำกับโจ้ฐานความผิดทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวและทำให้บุคคลอื่นเนี่ยได้รับโทษนะครับซึ่งก็มีการเบื้องต้นเนี่ยเจ้าที่มีการสอบปากคำแล้วก็จะเสนอผู้บังคับบัญชาในการเอาผิดเพิ่มเติมกับอดีตผู้กำกับโจ้ต่อไปนี่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ายังเพิ่มนะครับเหยื่อออกมาอย่างต่อเนื่องในการที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในเคสของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ